สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องตุลาfamily นะคะ เบิ่งตุลาออกจากคอกยามเช้าได้ เอาพี่ เอาเข้าคอกเหรอ <laughs> โอ้เก็บขยะตอนเช้านะคะ เปิดคอกเก็บขยะค่ะ เผลอบ่ได้ตัวน้อยๆก็ลอยออกพุ่นพุ่นเก็บขยะตอนเช้านะคะ ได้ยินเสียงรถพอเอาขยะไปทิ้งค่ะ ฝุ่นออกมาแล้วฝุ่น เอาขยะไปทิ้งนะคะ อันนี้เก็บขยะตอนเช้าค่ะ พี่ก็ขันไว้ไว้น้องออก น้องก็คุ้มแต่สิออกบ่เซา วุ่นวายตอนเช้าอีกแล้วนะคะ เปิดคอกเก็บขยะบ่ได้ค่ะ เอา เอาดันเข้าไปมีหน้าดันเข้าไปให้ได้ เอามีหน้าสู้สู้ <laughs> เปิดไข่เปิดคอกเก็บขยะก็บ่ได้นะคะเบิ่ง โอ้ยสิพาไปย่างอยู่ให้เก็บขยะแล้วก่อน เอาปิดคอกลัดน้อง เอาเอาเอาปิดไว้โลด เออนั่น นี่มันบ่อยากเข้าหลาย นี่ นี่บ่อยากเข้าหลาย ปิดละคอกลัดกะสิทำนองว่าบ่มาปิดคอกแล้วเด้อจั่งซี้นะบ่มาปิดประตูลัดแล้วเด้อจั่งซี้นะ เอิ้นบ่มาหลาย อ่ะ ปิดประตูลัดไว้ ปิดประตูล้อพร้อมพู้นเดะ ปิดคอกไว้เพิ่นก็สิว่าถ้าบ่มาก็สิปิดประตูแล้วเด้อจั่งซี้นะ รอน้องนะก็สิว่ามาเด้อมาเด้อบ่มาสิปิดประตูเด้จั่งซี้นะก็ปิดประตูลัดน้องทีนี้เอ้า เบิ่ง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  เบิ่ง บ่ยอมเข้าจั่งใดก็บ่ยอมเข้าเก็บขยะตอนเช้าคันยากแรงเบิ่งเปิดคอกบ่ได้ เอาเอาออกเลยก็ได้ พู้นพี่ปิดประตูลัดสามเที่ยแล้วค่ะ ปิดประตูล้อว่าเป็นหยังคือบ่มาจักเที่ยนะ ปิดประตูก่อนนะจั่งซี้นะพี่ เอิ้นบ่ทันหลาย
โยนไปให้มันเลยบ่
บ่กล้าเล่นลูกฟุตบอล จั่งใดก็บ่กล้าเล่น เอาเอาเอาพี่มีนาเล่นแทนเอา เอาน้องบ่กล้าเล่นเอาพี่มีนาเล่นแทน <laughs> ย้านลูกบอลเข้าคอกเรียบร้อย <laughs> ย้านลูกฟุตบอล แตกแท้มีนาเอาเอา เรียบร้อยไปแล้ว เอาห่างๆแล้วจังค่อยสิกล้าเล่น กลมๆนี่บ่กล้าเล่น เอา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  เอา อันนี้เก็บขยะอยู่นะคะ เก็บขยะตอนเช้าค่ะ เปิดคอกไว้เก็บขยะนะคะ พูนพี่เล่นแหม่พี่เล่นละแหม่ เบิ่งเบิ่งบ่ยอมเข้าคอก ไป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 พูนพี่มีหน้าเออเออเออเครียดแล้วน้องบ่มาเออเออ เอออ้า สิชนกันค่ะ เออบ่ได้เอาเอา พูนพี่เล่นแตกแล้วน้องจังค่อยสิกล้าเล่นได้บัดเดี๋ยวนี้เอา พี่เปิดประตูให้ บ่ยอมเข้าคอก เก็บขยะกับบ่ทันได้แล้วเลยนี่พี่ยังยังเพิ่นเอาไปถิ่มแล้วอยู่ค่ะ ได้ยินเสียงรถพอมา พี่พี่พี่มีหน้าเปิดประตูให้อีกรอบเอาเข้าไป พี่เปิดเองปิดเองเพิ่นนั่นก็ยังแต่บ่ยอมเข้า พุ่นย่านได้เข้าดันประตูออกไปอีก โอ้ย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 ได้ยินเสียงรถพอมาแล้ว <laughs> ขี่เลยขึ้นขี่รถเลย เก็บไปถิ่มถังขยะพร้อม ตำรวจคอกเอาเอา เรียบร้อยแล้วตุ๊กตาเอ้ยลูกบอล พี่เล่นลูกบอลแล้วพุ่นมาเล่นเร็วเร็วเร็ว เอาเล่นจนมุนแล้วน้องจังค่อยสิกล้าเล่นได้ลูกฟุตบอลนี่ ได้เล่นของห่างตลอดเลย สำรวจคอกแล้วเอาเอามีหน้า เออเออ เออ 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 จับเสียกเตะ น้องกะย่านเล่นกับขึ้นเหรอพุ่น มีหน้าเอามาเอามา อืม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  อืม กับฟัดกับเปียดแห้ง แม่ออกมาเอิ้นเอาเองละพุ่นเอาเอาเอา ต้องเอาลูกสีฟ้าออก <laughs> ดันประตูไว้ย่านที่เขา <laughs> ดันประตูไว้แล้วแล้วย่านที่เขาเลยมาหาเขาเล่น บังเสาให้ดีๆ ไปยางนั่นไปยางนั่นมาทำแม่ มาเด้อมาเด้อพี่ปิดประตูแล้วเด้อ โอ้ว้า บังเสาเฮาบังเสา บังเสาเฮาบังเสา <laughs> เอาคนละเสาเฮา หาหมู่หยอกยามเช้าออกกำลังกาย พี่มีหน้าได้ลูกบอลบ่สนใจน้องแล้วพุ่น ขาดกระจุยกระจายเลย มาเอาน้องทำแม่บ่สนใจเลย สนใจลูกบอลอยู่พุ่น เบิ่ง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 พี่เพิ่นเออ บ่เหลือเป็นซากฮอดให้น้องเล่น ให้เล่นนำแหน่ นั่น พี่เล่นห่างแล้วจังกล้าเล่นเอาเอาโลด ตอนดีๆบ่กล้าเล่นได้เล่นแต่ของห่างเขานี่ล่ะ <laughs> เหมาะสมกับสิ่งนี้ เหมาะสมกับการเล่นของห่าง <laughs> ตอนอันปกติบ่กล้าเล่นได้บัด มุ่นแล้วค่อยกล้าเล่นพู้นพี่พี่ปิดประตูเอิ้น พี่ปิดประตูเอิ้นแล้ว โอ้ยเนาะ ขนาดเก็บขยะตอนเช้าเด้อนี่ค่ะ เก็บขยะตอนเช้าก็เปิดคอกก็บ่ได้ เปิดคอกยามใดได้เรื่องยามนั้นเลยค่ะ โอ้ยพี่พี่อันน้องก็ดันประตูออกย้านได้เข้า เอาปิดประตูลัดอีกมีนะเอิ้นบ่ฟัง ปิดเลย ปิดประตูเลยมีนะเออ <laughs> แล่นตาม โอ้ย เอิ้นบ่ฟังหลาย พี่ก็เลยปิดประตู มาเด้อบ่มาสิปิดประตูแล้วเด้อพี่ก็ว่าจั่งซี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แอะแอะแอะ แอะแอะถุงปุ๋ย ไปเขาคอกเขาเอาขยะไปทิ่มล่ะ อืมพุ่นพุ่นขาหน่อยพุ่น พุ่นนักเลงแห้ง เอาเอาเอา <laughs> โอ้ย นี่แล้วแนวขายผลไม้ว่าได้ก็แบบนี้แล้ว เอา มันบ่แม่นลูกฟุตบอลเด้อนั่นสิไปเตะนั่น พี่สิเอาเข้าคอกแล้ว
ไปเอาเข้าไป
ไปไปไป
เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีหน้าโมโหนะ
เข้าไป
มีหน้าไปเอาน้องไปเอาน้อง เอาน้องก็ สำคัญนักโอ้ย <laughs> ไปไปไป
น่ะน้ำนองก็เอามาก็เอาตันไว้นั่น
พอพอพอ
ไป เอ๊ะ
ต้องขันต้องซอยนะคะ
หน้าที่หน้าใจ
โอ้ย <laughs> เสียเสียวเขาคอกได้วุ่นวายคักค่ะ เบิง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 ให้เขาปิดประตูก่อน เดี๋ยวสิเก็บขยะอะไรแล้วแต่แล้วแต่ละเช้านะคะ โอ้ยวุ่นวายแห้งแต่ละเช้าแต่ละนะ เบิ่ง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  บ่ยอมบ่ยอมมาเล่นกันในคอกต่ออีกเอา เอา เปิดขยะเอาเปิดคอกเอาขยะออกก็บ่ได้นะคะตัวน้อยๆก็ออกพร้อมค่ะระวังหลาย กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตามน้องนะคะ ในช่องตุลาfamily ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ